ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับต้าที่ช่องอาต้าbuapradithนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศคุ้นๆไหมตอนนี้ต้าอยู่ที่ไทยนะคะ ซึ่งเพิ่งกลับมาได้ประมาณแบบวันสองวันประมาณนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือเข้าเมืองเลยนะคะ มาที่สยามนะตอนนี้ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่ MBK นะคะทุกคน เพราะว่าต้าจะไปแบบทำหน้าทำทรีทเมนต์ซะหน่อยนะคะ ซึ่งเนี่ยเพิ่งได้ข่าวมาว่ามีคลินิกเปิดใหม่เนาะอยู่ที่ MBK นะคะ ซึ่งก็เลยว่าจะไปลองหน่อยนะคะ ต้องบอกเลยว่าการทำทรีทเมนต์ทำหน้าที่ไทยอะยังไงก็ราคาดีกว่าที่มาเลอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ นี่ปล่อยหน้าโล้นๆมาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอช่วยดูให้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ต้ารอรถไฟฟ้าอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่คลินิก นี่สะอาดมาก เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน ชุดก่อนนะคะ วันนี้ต้าจะมาทำเป็นแบบทรีทเมนต์หน้าใสแล้วก็แบบบำรุงยกกระชับไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีดริปวิตามินนะคะ เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคน อันนี้ปกติใช้เวลานานไหมคะ
ทั้งหมดก็ประมาณ45 นาที
โอเค แต่กลิ่นหอมมากค่ะ
หอมใช่ไหมคะ
ใช่ ปกติทำเสร็จแล้วก็ออกแดดได้ปกติใช่ไหมคะ
ได้ปกติค่ะ
อืม
ทรีทเมนต์สามารถทำได้ทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม
ไม่เป็นอันตราย เป็นการบำรุงผิวไปในตัวด้วย เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว ถ้าเราต้องออกแดดบ่อยๆ
อือฮึ
หรือว่าออกข้างนอกบ่อยๆ เจอลมเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยทำทรีทเมนต์ก็จะทำให้ผิวเรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อืม
เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้
ดีเลยเหมาะกับอากาศที่ไทยด้วยเพราะว่า
ใช่ค่ะเหมาะ
ข้างนอกก็คือแดดแรงจริง
กับ ใช่แดดแรงมาก ทำนวด massage นะคะ
ๆได้ค่ะก็คือนวดตั้งแต่หน้าแล้วก็ไปถึงช่วงบริเวณ
ใช่ค่ะหน้าแล้วก็คอบ่าไหล่ใช่
หัวไหล่ค่ะ อ่าโอเค
มันจะเป็นการผัด เหมือนการ เขาเรียกว่า กดจุดกระตุ้นเดนน้ำเหลืองเงี้ยค่ะ
อืมโอเค ได้ ปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแบบอยู่ดีเป็นช่วงที่แบบมีสิวสิวขึ้นเนี่ยจริงๆทรีทเมนต์ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะทำได้ใช่แล้วก็จะเลือกอีกตัวหนึ่ง
ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อโอเค
ที่มันจะช่วยทำให้ ลดสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวลดการอักเสบของสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าบางทีอะตัวต้าเองอะคือตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ยถ้ามีสิวเอ้ยทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างงี้
อืมมันปกติได้เลยนะคะ
ใช่
มันจะมีตัวที่สำหรับรักษาสิวต่างหากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรีทเมนต์หน้าใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะช่วยหาวิตามินที่มันเกี่ยวกับพวกรักษาสิว
ได้ค่ะ อ่า อืม
เวลามาร์กเราก็จะ ใช้ตัวที่มันเกี่ยวกับสิวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคเลย
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ กำลังสบายกำลังพอดีเลย แบบบางคนแต่งหน้าบ่อยอะไรเงี้ยมัน
ก็มีตัวดีท็อกใช่
สะสมอะไรเงี้ยอ่า
ก็มีตัวดีท็อก
ตัวดีท็อก
ใช่มีตัวเกียชั่นผิว
อืม เพราะบางทีแต่งหน้าบ่อยบางทีเราล้างเองมันก็อาจจะแบบไม่สะอาด
ไม่สะอาดใช่ มีทรีทเมนต์ที่ช่วยล้างกระบอกรูขุมขน clear ผิว
อืม
ดีท็อกผิวแล้วก็เติมวิตามินให้กับผิวไปด้วยในตัว
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคเลยปกติทรีทเมนต์นี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่อะพี่
สตาร์ทที่3,500ค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็ระยะเวลาในการทำของแต่ละตัวก็อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะก็45นาทีบ้าง60นาทีบ้าง
อ่าโอเค จะถือว่าแบบได้มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมใช่
ใช่ค่ะได้มา relax มันเป็นการ เหมือนแบบว่า รีแลกซ์ผิว
อืม
ประมาณนี้
ได้
นวดแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ผ่อนคลายมากค่ะ
รู้สึกดี
ใช่ เพราะปกติก็คือแบบส่วนตัวเป็นคนแบบนั่งทำงานออฟฟิศแล้วหนังคนหลังแข็ง
ใช่ใช่
ใช่
ดูแข็งคอบ่าไหล่แข็ง
แข็งโป๊กเลย <laughs> แต่นวดแล้ว อ่า ผ่อนคลายขึ้น
ต้องรู้สึกว่าได้รีแลกซ์บ้าง
ใช่
และนอกจากที่เขาจะมีทำที่หน้าเขาก็จะมีเฉพาะส่วนด้วยนะคะ
อืมเฉพาะส่วน
ก็คือทำตาทำคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างถ้าสมมุติว่าเป็น lift up เงี้ยค่ะ ก็จะมีนอกจากหน้าก็มีคอมีตา
อือฮึ อ๋อบางคนแบบอาจจะหย่อนคอยไปแล้วอะไรเงี้ยตาก็อาจจะตาตกแล้ว
ใช่ใช่ทำ ใช่ใช่ทำคู่กัน
อ่าโอเค
เย็นนะคะ
ได้ค่ะ
พอเราล้างหน้าเสร็จลงโทนเนอร์เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ นวด massage อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง
อืม
เพราะผิวพรรณก็จะรู้สึกว่าสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูมีเลือดฝาดเวลาเราลง
อืม
วิตามินไปมันก็จะรู้สึกว่า บวกเข้าไปอีกทำให้ผิวหน้าเราเวลาเราเติมครีมหรือว่าทาครีมลงไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซึมลงไปได้ลึกเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ อืม อ่าคือมันแบบไม่ใช่แค่แบบเออล้างแค่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบด้านภายในด้วยแบบกระตุ้นให้
ใช่ใช่ใช่
ออกมาจากภายในด้วยอ่า
ใช่ค่ะพอเราลงเครื่องไปอย่างเงี้ยอย่างปกติถ้าเราไม่เคยทำทรีทเมนต์เลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราทาครีมไปมันก็จะซึมอยู่แค่ตรงนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเรามา
อ่า
ดีท็อกผิว
อือฮึ
เคลียร์ผิวอะไรพวกเนี้ยค่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำทรีทเมนต์บำรุงเข้าไปอย่างเงี้ย
อือฮึ
ครีมที่เราลงไปอะมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นอีก
อืม
อย่างเราวนวิตามินลงไปอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้ผิวเราอะ คลื่นพลังงานอะก็จะทำให้ ตัวครีมอะซึมลงไปได้ลึกขึ้นก็ทำให้ผิวเราได้รับความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าหนึ่งแล้วพอเรากลับบ้านไปใช่ไหมคะเราทาครีมเขาก็จะตอบโจทย์เราในเรื่องของการที่จะซึมลงไปถึงใต้ชั้นผิวได้เยอะขึ้นกว่าปกติอีก
อืม อืม อ่าโอเค
ใช่ ลงวิตามินนะคะ
ได้ค่ะ
วิตามินเราก็จะเป็นตัวที่สำหรับลูกค้าแพ้ง่ายก็คือเป็นตัวไฮยานะคะเพิ่มความชุ่มชื้น
อืม
ลูกค้าที่ผิว sensitive ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ตัววิตามินไฮยา
อ่าโอเค
ถ้าแสบหรือว่าอะไรไงก็บอกพี่นะคะ
ได้ค่ะ
ลงเครื่องแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
มันก็จะรู้สึ อุ่นๆหน่อยนะมันจะเป็นเหมือนคลื่นอัลตราซาวด์อ่อนๆนะคะ
อืม อันนี้คือช่วยแบบเรื่องกระชับผิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันเนี้ยใช่ค่ะมันเป็นการกระอันนี้มันเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวเบาๆจัดเรียงเซลล์ผิวใต้ชั้นผิวค่ะมันจะใช้หัวร้อน
อืม อืม
หัวมันจะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการ
อืม
เขาเรียกว่ากระตุ้นใต้ชั้นผิวทำให้มีเลือดฝาด
อืมแต่มันเป็นแบบอุ่นร้อนแบบไม่ใช่ว่าร้อนแสบอะไรเงี้ยใช่
ไม่ร้อนมากใช่ค่ะเขาจะร้อนเบาๆผ่อนคลายใช่เป็นคลื่นอัลตราซาวด์เบา
เป็นร้อนแบบผ่อนคลายเบาๆอืมสบายมากเพราะว่าจริงๆถ้าปกติให้ทำเองคงแบบไม่ <laughs> ใช่ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราอาจจะแบบบางทีเราใช้บางตัวเอ้ยเราแพ้เองหรือเปล่าเราใช้ไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ๆไม่มีเวลา ใช่ มานอนทำหน้าก็จะรู้สึกได้รับการผ่อนคลายมีคนทำให้มันก็จะรู้สึกสบายนิดนึง
ใช่ ใช่ เหมือนได้มาแบบพักผ่อนจริง่
ใช เราสามารถเน้นเฉพาะจุดได้ตรงไหนที่เป็นกระหรือว่ามีรอยฝ้าจางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเน้นในเฉพาะตรงจุดนั้นเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับเขาได้บ้าง
ๆอ่า อืม ดีเลยคือแบบเหมือนทำแล้วหลายได้หลายส่วนได้หลายส่วน
ใช่ใช่ค่ะ
บำรุงผิวด้วยแล้วก็
บำรุงผิวไปด้วย
อืม
แล้วก็ผิวตรงส่วนที่เป็นกระอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะไม่มีผลไม่มี
อืม
ผลข้างเคียง
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีมาร์กตามหลังให้
อ่า พอเย็นก็คือแบบใจเย็นๆเย็นค่ะ
ใช่ค่ะเย็นไหม ตัวเนี้ยมันจะไป ปิดรูขุมขนเราด้วย
อืม
ใช่ มันก็จะทำให้ผิวหน้าเราได้ถูกรับการรีแลกซ์อะไรเงี้ยมีร้อนด้วยมีเย็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้ผิวเรารู้สึกว่ากระชับขึ้นด้วย
อืมก็คือเหมือนตัวร้อนก็คือจะช่วยบำรุงอีกอย่างหนึ่งตัวเย็นก็ช่วยอีกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะตัวร้อนก็คือจะช่วยเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตใต้ชั้นผิวเราอย่างเงี้ยค่ะทำให้มีเลือดฝาด
อืม อืม
ลดรอยดำแล้วก็รอยฝ้ากระ
อืม
ส่วนหัวเย็นก็จะช่วยปิดผิวปิดรูขุมขนทำให้รูขุมขนมันเล็กลง
อืม
แล้วก็ผิวกระชับขึ้น
อืม ช่วยคนละตัวแต่ว่าแบบมาทำครั้งหนึ่งก็คือได้ไปทั้งสองตัวพร้อมกันไปเลย
ได้ใช่ค่ะ ใช่ คุณสมบัติก็คือ hot and cool ไปในตัวเดียวกันใช่ค่ะ
อืม บางทีก็คือตึงเหมือนแบบได้แต่หน้าใช่ไหม
ใช่ ได้แต่หน้าเราก็เลยมีคอมีตาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้มันสมกันทุกส่วนนะ
ใช่ค่ะคือ
อ่า
แนะนำเขาว่าทำได้ทั้งหมดนะคะมีแบบ
อืม
นอกจากหน้าแล้วคือทำตาได้ด้วยอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมถือว่าดีนะแบบมาครั้งเดียวก็คือได้ไปเลยทุกส่วน lifting ทีลิฟไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะพอเอจขึ้นก็ มันเริ่มหย่อนหย่อนคล้อยคล้อยตามอายุ
อ่าใช่ ถ้าร้อนไปบอกพี่นะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
อันนี้เขาก็จะเป็นคลื่น RF เบาๆนะคะ
อ่า
รู้สึกไหมคะ
โอเคค่ะไม่ร้อนไปด้วย
ไม่ร้อนอุ่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะเก็บคอช่วยเรื่องกรอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ทำได้ทุกอาทิตย์เหมือนกันค่ะไม่มีผล
อืม อืมไม่มีผลอะไร
ใช่ค่ะเป็นทรีทเมนต์พวกนี้จะเป็นตัวบำรุงทั้งหมดเงี้ยค่ะ
เน้นบำรุงแบบไม่ใช่แบบเหมือนกับมีสารเคมีอะไรเข้าไป
ใช่ใช่ไม่มี ตัวบำรุงวิตามินก็จะเป็นพวกไฮยาวิตซีแล้วแต่ผิวหน้าลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะแพ้ง่าย
อืม อืม
เพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใช้ตัวที่แบบมันเหมาะกับ
เหมาะกับผิวหน้าของลูกค้าใช่
สภาพผิวเนาะ เพราะแต่ละคนก็แบบสภาพผิวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่เป็นสิวเราก็อาจจะใช้ตัวที่เป็นแอคเน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลดการเกิดสิว อันนี้อุ่นไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ่นทั้งหมดใช่ไหม
อุ่นใช่ค่ะ แต่แบบไม่ได้ร้อนแสบอะไรอะไร
อ่า ถ้าเราทำคอเราก็จะ เน้นลงไปที่ตรงคอเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาซื้อโปรแกรมหน้าแต่ว่าอยากได้คอด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็บวกเพิ่มไปที่คออะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าก็คือแบบมาทีเดียวก็คือได้ครบจบไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เน้นใต้ตา ตาร้อนไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
อุ่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะดึงช่วยเขา
คน ผิวแบบหลังทำ ผิวแบบสดๆหลังทำดีมากคือแบบผ่อนคลายผิวมากๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้ต้าจะไปแต่งตัวก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดริปวิตามินต่อนะคะนี่ เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอนะคะเพื่อที่จะดริปวิตามินผิวนะวันนี้ก็คือจัดเต็มสุดเลยอะและที่สำคัญก็คือแบบ คือหน้ามันได้บำรุงจริงๆอะปกติคือแบบที่มาเลยอะทำแล้วมันแพงมากนะคะมาไทยแล้วแบบได้มาทำเนี่ยคือแบบดีใจมากนะคะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวกันนะคะเดี๋ยวไปเข้าน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาดริปผิวนะ ทุกคนนี่หลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จนะคะ ผิวคือฉ่ำไม่ไหวชอบมากคือแบบใสขึ้นหลังทำแล้วก็กระชับขึ้นด้วยนะคะนี่เดี๋ยวต้าแปะภาพแบบ before ให้ดูนะทุกคน สบายมากเลยอะนี่แล้วก็ตอนนี้นะคะ รอดริปวิตามินอยู่นะช่วยให้ผิวแบบกระจ่างใสก็คือวันนี้แบบจัดเต็มไปเลยนะดีใจมากที่ได้มานะคะโชคดีมากที่ เห็นเนาะว่าแบบโอ้ที่นี่เขามีคลินิกเปิดใหม่นะแล้วก็แบบ เลยได้มาลองนะคะซึ่งทุกอย่างคือดีหมดเลยการบริการทุกอย่าง การทำหน้าดูดีแบบเห็นผลหลังทำเลยอะทุกคน หน้าใสขึ้นมากนะคะกระชับขึ้นด้วยแล้วก็ผิวนี่ได้ดริปผิวคุณหมอคือมือเบามากไม่เจ็บเลยนะคะนี่ดริปอีกประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงมานี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เผื่อใครอยากตามต้ามานะคะ แจ้งพี่พนักงานได้เลยค่ะ ว่าต้องการดริปผิวแบบ Premium Skin Set นั่นเองค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการกู้ผิวคล้ำเสียจากแดดให้กลับมาขาวกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ ซึ่งตัวยาเนี่ยประกอบไปด้วยวิตามินซีวิตามิน B รวมและสารอาหารสำหรับผิวนะคะ ซึ่งรวมไปถึงสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ทุกคนช่วยผิวแข็งแรงทนแดดไม่เสียง่าย สีผิวเรียบเนียนนุ่มลื่นและดูสุขภาพดีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยมีผิวคล้ำเสียนะคะ ต้องการเห็นผลไวเนี่ยสามารถมาทำได้ทุก 2 สัปดาห์นะคะ หรือว่าจะแค่บำรุงผิวขาวใสให้แข็งแรงสามารถทำห่างออกไปได้เดือนละ 1 ครั้งค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วสบายผิวมาก
ทุกคนตอนนี้ต้าก็ทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับดริปผิวนี่ คือพอเราทำเสร็จใช่ไหมเราออกมาไม่ต้องกลัวเลย เพราะเรายังท้าแดดได้อยู่เพราะเขาว่าทาครีมกันแดดมาให้ด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดใคร ชอบนะคะ เดี๋ยวต้าจะแปะช่องทางให้นะทุกคนบอกเลยว่าราคาเขาดีมากๆ แล้วก็ลองเช็คโปรโมชั่นกับทางคลินิกได้โดยตรงเลยนะคะ คุณหมอมือเบามาก พนักงานคือน่ารักจริง ๆนะคะ ช่วยเหลือทุกอย่างเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาตำก็มาดูได้เลยนะคะ ลองไปเช็คดูว่าเขามีบริการอะไรบ้างนะคะ มีโปรอะไรบ้างเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครไปมาแล้วนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปเดินเที่ยวกรุงเทพหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยก่อนไปนะคะทุกคนนี่ขอมารีวิวผิวหลังทำ1วันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ากระจ่างใสมาก ผิวเนียนนะคะ แล้วก็ลื่นมากๆนะคะ ที่สำคัญเลยคือแต่งหน้าติดสุดๆนะคะ คือวันถัดไปอ่ะต้ามีงานพอดีนะ บอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการบำรุงผิวแบบเร่งด่วนนะคะ ทุกคนที่สำคัญเลยคือไม่ทิ้งรอยแดง ไม่ทิ้งรอยอะไรไว้เลยนะ สามารถออกงานได้ปกติเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครสนใจติดต่อคลินิกไปได้เลย